สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับที่น่าสนใจวันนี้ก็มีข่าวต่างๆนะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยแหละครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ทางด้านของท่านองคมนตรีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในรัชกาลที่ 9 สนองพระราชดำริสืบสานรักษาต่อยอดในรัชกาลที่ 10 นะครับโดยทางด้านของพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีนะครับในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการนะครับพร้อมด้วยนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรรองเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการนะครับเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอกระปงจังหวัดพังงานะครับเพื่อร่วมประชุมแล้วก็รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการฝายคลองทับยาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอกระปงจังหวัดพังงานะครับในโอกาสนี้ท่านองคมนตรีก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้โครงการเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนะครับจากนั้นคณะลงพื้นที่เพื่อดูสภาพพื้นที่โครงการฝายคลองกระปงพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกระปงอำเภอกระปงจังหวัดพังงานะครับพร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรแล้วก็กลุ่มบริหารการใช้น้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาไม้แก้วซึ่งเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการณทานน้ำตกหินลาดและมอบเมล็ดพันธุ์ผักให้แก่ราษฎรนะครับสำหรับโครงการฝายคลองกระปงพร้อมระบบส่งน้ำเนี่ยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับตามที่นายนพพลประกอบแสงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านาอำเภอกระปงจังหวัดพังงาเนี่ยได้ขอพระราชทานโครงการก่อสร้างฝายพร้อมระบบส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือประชาชนหมู่ที่ 1 2 และหมู่ที่3เนี่ยนะครับตำบลกระปงและหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 ของตำบลท่านานะครับอำเภอกระปงจังหวัดพังงาซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับทำการเกษตรในฤดูแล้งทั้งนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าสำนักงานกปร.นะครับก็ได้ประสานกับกรมชลประทานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันในส่วนของการดำเนินการก่อสร้างฝายทดน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กและระบบท่อส่งน้ำอาคารประกอบโดยเริ่มก่อสร้างในปี 2558 และก็แล้วเสร็จในปี 2559 นะครับปัจจุบันนะครับราษฎรจำนวน 5 หมู่บ้าน 1,882 ครัวเรือนรวม 1,894 คนมีน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคตลอดปีแล้วก็สามารถทำการเกษตรกรรมตามแนวท่อส่งน้ำประมาณ 1,000 ไร่ซึ่งส่วนใหญ่ทำสวนปาล์มนะครับทุเรียนมังคุดและในปี 2561 และปี 2565 เนี่ยได้มีการซ่อมแซมขุดลอกตะกอนดินนะครับโดยการจ้างแรงงานซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่และนอกจากนี้นะครับในส่วนของท่านองคมนตรีและคณะเนี่ยนะครับก็ยังเดินทางไปที่โครงการฝายคลองทับยาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเหลอำเภอกระปงนะครับที่จังหวัดพังงาเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการแล้วก็ลงพื้นที่เพื่อดูสภาพพื้นที่พร้อมกับมอบพันธุ์ปลาให้แก่ราษฎรพร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนะครับสืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการก่อสร้างฝายคลองทับยาวไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่นายดำริแจ่มฟุ้งนะครับประธานสภาตำบลเหลเนี่ยนะครับได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาต่อมาเมื่อปี 2540 สำนักงานกปร.ได้พิจารณางบประมาณเพื่อก่อสร้างหัวงานฝายทดน้ำปัจจุบันราษฎรจำนวน 5 หมู่บ้าน 1,158 ครัวเรือนรวม 2,360 คนมีน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคตลอดปีแล้วก็ทำการเกษตรกรรมประมาณ 1,700 ไร่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยยางพาราปาล์มทุเรียนและมังคุดนะครับสำหรับแผนการดำเนินงานในระยะต่อไปโครงการชลประทานพังงาก็จะดำเนินการขุดลอกตะกอนหน้าและก็ท้ายฝายนะครับพร้อมกับดูแลซ่อมแซมท่อส่งน้ำเพื่อไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหายแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ร่วมกันนะครับในการสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการนะครับให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั้งด้านการส่งเสริมอาชีพและก็การดูแลรักษาโครงการการแบ่งปันน้ำให้ทั่วถึงทุกครัวเรือนนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดทำหนังสือทศชาติปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงฉบับยานวชิระเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 นะครับซึ่งทางด้านของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดทำหนังสือทศชาติปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงฉบับยานวชิระเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างที่ได้เรียนไปครับเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 นะครับโดยมีทางด้านของพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิวนะครับกรรมการบริหารบริษัทเมืองโบราณจำกัดแล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารของบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนเนี่ยร่วมด้วยนะครับซึ่งทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้บอกว่าในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นี้เนี่ยนะครับรัฐบาลได้ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับก็ได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับโดยการจัดทำหนังสือทศชาติปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงฉบับยานวชิระซึ่งพระเถระวัดสะเกศราชวรมหาวิหารจำนวน 5 รูปเนี่ยเป็นผู้เรียบเรียงเนื้อหาในหนังสือนะครับและสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานจัดทำหนังสือร่วมกับบริษัทเมืองโบราณและบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนจนสำเร็จลุล่วงนะครับซึ่งนับเป็นหนังสือที่ชาวพุทธเนี่ยต้องได้อ่านเพราะว่าจะทำให้ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ปณิธานนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นรากฐานของความเพียรพยายามที่จะมอบให้มนุษย์เนี่ยได้มองเห็นแก่ธรรมของชีวิตอย่างถ่องแท้นะครับสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันทั้งในครอบครัวที่ทำงานในสังคมหรือความสุขสงบในจิตใจตามวิถีพุทธนะครับอันจะก่อให้เกิดสังคมที่เป็นสุขและประเทศชาติร่มเย็นเช่นธรรมของความเพียรความอดทนต่อทุกข์ความกตัญญูกตเวทีความวิริยะอุตสาหะความเสียสละนะครับซึ่งก็ล้วนเป็นธรรมที่ประชาชนเนี่ยควรยึดถือปฏิบัติด้วยเพื่อประโยชน์ใน3ส่วนก็คือตนเองสังคมและประเทศชาติบ้านเมืองนะครับโดยคณะสงฆ์เนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมเทศแหล่ทศชาติเฉลิมพระเกียรติทำนองอีสานปริวัติสำนวนเทศนะครับจากหนังสือขึ้นเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีพระศรีวิสุทธิมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับจัดโครงการร่วมใจพักรักพระพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมไปจนถึงเดือนตุลาคมโดยจัดเทศกระจายไปยังวัดต่างๆในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนอกจากนี้นะครับมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยซึ่งมีพี่น้องเชื้อสายไทยทรงดำอยู่ในประเทศไทยประมาณ4ล้านคนเนี่ยนะครับมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้ร่วมใจกันจัดโครงการไทยดำร่วมใจเทิดไท้สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับและคณะสงฆ์จังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรีก็ได้ร่วมกันดำเนินโครงการคุณธรรมนำใจเทิดไท้พระพันปีหลวงด้วยทศชาติชาดกเพื่อร่วมเทิดพระเกียรตินะครับพร้อมกันนี้เนี่ยหากวัดโรงเรียนหน่วยงานราชการหรือภาคเอกชนเนี่ยมีความประสงค์จะนำเนื้อหาและหลักธรรมที่ปรากฏอยู่ในหนังสือไปบูรณาการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติก็สามารถดำเนินการได้ตามความเหมาะสมนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของท่านรองนายกรัฐมนตรีเองก็ได้เชิญชวนหน่วยงานราชการองค์กรของรัฐภาคเอกชนตลอดจนสถานศึกษานิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับได้น้อมนำหลักธรรมที่ปรากฏในหนังสือไปประยุกต์บูรณาการใช้ในการดำเนินชีวิตพัฒนาองค์กรและสังคมโดยรวมเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติให้เป็นที่ปรากฏตลอดไปนะครับสำหรับหนังสือทศชาติปณิธานมหาบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงฉบับยานวชิระมีเผยแพร่ในรูปแบบ e-book แล้วก็ audio book นะครับบนเว็บไซต์ของสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ Facebook ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเปิดให้ลงทะเบียนขอรับหนังสือได้ ทาง e-form นะครับบนเว็บไซต์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางรายการทั่วทิศถิ่นไทยนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ทรงคุณค่านะครับคุณผู้ฟังครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับที่มีการชี้แจงนะครับเรื่องของการแยกกักรักษาโควิด5วันสังเกตอาการอีก5วันก็คือที่เรียกกันว่า5+5เนี่ยนะครับเป็นไปตามข้อมูลทางวิชาการผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการต่างๆแล้วนะครับโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เปิดเผยถึงแนวทางการรักษาโรคโควิด -19 ในผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการด้วยรูปแบบ 5+5 ก็คือแยกกักรักษาที่บ้าน5วันแล้วก็สังเกตอาการโดยเข้มงวดมาตรการป้องกันตนเองอีก5วันนะครับมีข้อมูลวิชาการเนี่ยรองรับแล้วก็ไม่ได้เป็นการตัดสินใจของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพิจารณาผ่านคณะกรรมการทั้งคณะกรรมการวิชาการสบคชุดเล็กและสบคชุดใหญ่นะครับถือเป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายและทางปฏิบัตินะครับซึ่งแนวทางการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ก็มีการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องตามสถานการณ์ความรุนแรงของโรคนะครับความพร้อมของการรักษาพยาบาลยารักษาและการบริหารวัคซีนป้องกันซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ยังบอกอีกนะครับว่าสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ในขณะนี้เนี่ยบางจังหวัดก็ยังมีการระบาดแบบ small wave นะครับแต่ระบบสาธารณสุขเนี่ยมีความพร้อมในการรองรับทั้งเวชภัณฑ์ยาและวัคซีนนะครับก็ขอให้ประชาชนเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อเดินหน้าใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เริ่มกลับมาเข้มแข็งขึ้นมีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้นนะครับการจ้างงานก็ทยอยกลับมาโดยกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็มีความพร้อมนะครับในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้เกิดความสูญเสียสำหรับการซื้อยาต้านไวรัสโควิด -19 ในร้านขายยาที่จะเริ่มในวันที่ 1 กันยายนนี้เนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นส่วนเรื่องของการกำหนดราคาเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกระทรวงสาธารณสุขแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามกลไกการตลาดนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามสกู๊ปพิเศษข้อเสนอการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 64 ไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ
สกู๊ปพิเศษชุดข้อเสนอการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 64
ตอนที่ 2
ผลลัพธ์จากการศึกษาในวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของนักศึกษาวปอรุ่นที่ 64 คือการจัดทำข้อเสนอการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ โดยนักศึกษาวปอรุ่นที่ 64 จะร่วมการระดมความคิด พิจารณา วิเคราะห์นำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาทิ สถานการณ์โควิด -19 สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน หรือ disruption ต่างๆ ทั้งด้านเทคโนโลยีและวิถีชีวิต มาจัดทำข้อเสนอต่อรัฐบาล ในการแถลงผลการศึกษาในช่วงต้นเดือนกันยายน 2565 นี้
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
วัคซีนโควิด-19 จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด